ขีดกว่า
แปดขีด
ขีดกว่าก็ประมาณพันสี่
พันหก อ๋อตัวละพันสี่นะครับอันนี้ไม่ใช่ปูทาราบะนะครับเป็นปู
ไม่ใช่ครับเป็นปูซูไวครับปูซูไวเป็น snow crab ครับปูหิมะ
Snow crab เหรออ๋อปูหิมะเหรอ
ครับผม
Snow crab
คือเนื้อเขาก็จะคล้ายๆปูอัดครับแล้วก็มีรสชาติหวานเหมือนกันแล้วก็แต่เนื้อเขาจะเป็นเป็นเส้นๆครับผม
เหรอ อ๋อเนื้อเป็นเส้นๆเวลาที่อ๋อผมไปญี่ปุ่นเขาให้กินปูนี้แหละไม่ใช่ปูทาราบะนะครับ
แป๊บนึงเอ้ยแป๊บนึง เอาครับ
บางคนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นปูทา
อันนี้
อ๋อ
ราบะ
สวย
ไม่ใช่ครับ
เออไม่ใช่
แต่ส่วนมากอาหารจะจะไอปูซูไว
อันนี้สวย
บางคน
นี้ที่ญี่ปุ่นจะหาง่าย
อ่านี่ญี่ปุ่นเยอะในตลาดโอซาก้าครับผมเจอนะโอ้ยเยอะเยอะมาก
จะมีเยอะ ใช่ มัน ถ้าเทียบจริงๆก็
มันเดินถอยหลัง
มันจะเดินถอยหลังใช่ไหม
ถ้าเทียบจริงๆก็คล้ายๆปูน้องหอยครับถ้าถ้าเทียบกับเมืองเขานะ
เออ นี่ครับเป็นๆอยู่เลย
อ้าย หิวข้าว
เออสงสัยมันหิวมัน
เอาไอ้นั่นน่ะซาซิมิ
มันหนีบใหญ่เลย
มันบอกมันบอกมันหิวข้าว
พอกาคำหนึ่ง พอกาคำหนึ่ง
ปาน็อตกลับแล้วครับ
ครับผมโอ้วันนี้มันหยุดเหรอ
หยุดเพราะคุณเตคุณเตเรียกวันศุกร์อีก
เจ๊
ทั้งบริษัทแหละผมคนเดียว
หันจับกล้องหน่อย
ครับ
หันหันมาให้พี่ เดี๋ยว
พี่เจอใช่ไหม
เห็นไหมเป็นวิดีโอนะพี่ถ่ายวิดีโออยู่
นี่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
อ่ะเห็นไหม
แต่ว่าแกเปลี่ยนวันศุกร์แกบอกเลขาบอกพี่ออฟเปลี่ยนวันศุกร์เปลี่ยน
เห็น
เนี่ย
เหลือผมคนเดียวทั้งบริษัท
ตัวใหญ่มันหนีบได้ไหมนี่อุ้ยระวังมันหนีบระวังหนีบระวังหนีบ
หนีบครับระวังหนีบครับหนีบครับหนีบหนีบนะครับ
ตัวใหญ่มากโอเค
ไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวมันจะหนีบเอานะครับ โอเคไปแล้ว